เข้าไปเลยพี่นาม
สวัสดีครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปวิธีการเกาวัวครับ
ครับ ทำแบบไหนบ้างครับ
นี่ตัวแรกกล้วยก่อนเลยครับ เข้ามาดูก็ได้นะครับ นี่ แต่ถ้าจะขุดขี้วัวผมไม่ขุดให้ดูนะครับ กลัวมาสับขา ไม่โดน
ทำไมไม่เดินเข้าไปข้างในอ่ะ
น้ำมันชน
ไม่ชนหรอก
อ้วน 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 อ้วน
ที่นี่ชื่อฟาร์มอะไรครับ
นี่ ถ้าอยากรู้ ไปดูป้ายฟาร์มครับ
ชื่ออะไรครับบอกก่อน
นำโชคฟาร์ม ฟาร์มวัวนำโชคครับ
ครับนำโชคฟาร์ม ฟาร์มวัวนำโชค ฝากติดตามฟาร์ม นำโชคฟาร์มด้วยนะครับ เป็นฟาร์มของใครครับ
ทำ
คนไหนเป็นเจ้าของฟาร์มยกมือขึ้น น้องรับใช่เจ้าของฟาร์มไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูป้ายฟาร์มนะครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องไปดูป้ายฟาร์มหรอกดูวัวเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย น้องรับจุ๊บจุ๊บวัวให้ดูหน่อย
ไม่ มันใหญ่เลย ดูไม่ได้ มันดูผ่าน TikTok ก็ได้นะครับ
ครับ
Facebook ก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ห้ามดู YouTube ที่มันไม่มีโฆษณานะครับมันจะเอาเงินเราไปนะครับ
หรอ
YouTube Premium
อ๋อ มันจะ
น้ำมัน
กินเงินของเราเหรอครับ
ใช่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อฟาร์มอีกทีครับ
แล้ว
บอกชื่อฟาร์มอีกที
ห้ามเลื่อนผ่านนะครับฟาร์มวัวนำโชคครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทั้งสองคนเลย
บ๊ายบายเดี๋ยวขอไปเกาวัวก่อน
จุ๊บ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 
เดี๋ยวขอไปเกาวัวก่อน
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
เฮ้ยฟักทอง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายท่านผู้ชมแล้วครับบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายครับ